บ้านหลังนี้ราคา ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาท ในโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เวสเกตจะคุ้มค่าแค่ไหนไปดูกันเลยครับ บนที่ดิน เก้าสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวม สี่ร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร ดีไซน์โปร่ง โล่ง เชื่อมต่อทุกฟังก์ชันได้อย่างลงตัว ให้ความรู้สึกกว้างขวาง และรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ โซนรับแขกเปิดรับวิวสวนรอบบ้าน ให้ความสบายเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยครับ พื้นที่รับประทานอาหารเชื่อมต่อกับครัวขนาดใหญ่ แยกเป็นครัวไทยและครัวฝรั่ง ตกแต่งโทนอบอุ่น เรียบหรู พร้อมใช้งานได้ทุกวันเลยครับ ห้องนี้คือห้อง Master Bedroom กว้างขวาง มาพร้อม Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว บอกกันเลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ในห้องน้ำห้องนี้ก็จะมาพร้อมอ่างอาบน้ำในตัวเลยนะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ สี่ คัน เป็นบ้านแปลงมุม ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆครับ ตกแต่งอย่างประณีต ใช้วัสดุคุณภาพสูงทุกส่วน ตั้งแต่พื้น ผนัง จนถึงเฟอร์นิเจอร์ ทุกมุมของบ้านสะท้อนความหรูหรา และรสนิยมของเจ้าของบ้าน ทำเลติดถนนใหญ่ ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนล รัตนาธิเบศร์ และโรงเรียนนานาชาติเดลล่า ใกล้โรงเรียน เอส ไอ เอส บี บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ครับ เพียงไม่กี่นาที ครบทั้งความสะดวก การเดินทาง และไลฟ์สไตล์ที่ลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหรูที่ทั้งสวย ฟังก์ชันครบ และสวยที่สุดในโซนเวสเกต ผมแนะนำหลังนี้เลยครับ บ้านหลังนี้ขายราคาพิเศษเพียงแค่ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น ใครสนใจนัดชมบ้านหลังนี้สามารถทักมาได้เลยที่เพจดีแกรนด์เฮาส์เลยนะครับ